คืนนี้จะดู คืนนี้จะพยายามดูให้ได้ ตามที่ผมเคยบอกนะ ว่า โค้ชอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะ ในระดับโลกนะ ผมใช้คำว่าระดับโลก ฟังผมไม่ดีนะ ระดับลีกระดับโลกอะโค้ชอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง แฟรงค์แลมพาร์ด นี่ ผมมีความรู้สึกแบบนั้น ผมเห็นเกมล่าสุดที่เขาเล่น เขาไม่เหมือนอาร์เตต้า เขาไม่เหมือนโค้ชคนอื่นที่ ทำตามความสำเร็จของคนอื่นนะ ทั้งหมด แต่แฟรงค์แลมพาร์ดทำตามความสำเร็จของเป๊ปทำตามความสำเร็จของใครก็ตามเนี่ยทำแต่ไม่ทั้งหมด มันมีบางจุดบางช่วงที่ผมมองแล้วว่า เออ ไอ้นี่มันเจ๋งเว้ย มันน่าจะน้องผมนะแฟรงค์แลมพาร์ดมันมี มันมีวิธีการที่ แก้มา กับการถูกแบบเนี้ย ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะ ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันอันเนี้ยเพราะว่าบางทีผมอาจจะเอาไปใช้ <laughs> นะครับ บางทีผมอาจจะเอาไปใช้ ผมเห็นพอดี ผมแอบเห็นพอดี เอาพูดว่าผมแอบเห็นพอดี ผมแอบเห็นพอดีนะครับ ของของเชลซี และผมก็อัดไว้ด้วยเมื่อคืน วันนั้นผมอัดไว้ดูเรียบร้อยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมมีความรู้สึกว่าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ สามารถเอาชนะ ระบบวิธีการเล่น pressing หรืออะไรได้ นั่นหมายถึงแฟรงค์แลมพาร์ด ไม่ได้แค่เพียงก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบ หรือจำความสำเร็จของคนอื่นมา แฟรงค์แลมพาร์ดมีวิธีการไปปรับ แล้วก็ประดิษฐ์คิดค้น ใครที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะสามารถ หาแนวความคิดกับฟุตบอลใหม่ขึ้นมาได้ แฟรงค์แลมพาร์ดน่าจะเป็นแบบนั้น ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ผมเห็นครึ่งเดียว ผมเห็นแวบเดียว ผมมีความรู้สึกแบบนั้นเลยทีเดียว ผมมีความรู้สึกแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับอืมน่าสนใจวันนี้จะดูเชลซีเจอกับแมนซิตี้แน่นอนละ ความละเอียดในทุกเกมทุกตำแหน่งเนี่ยทุกแดนเนี่ย ความแน่นในแต่ละแท็กติก ประสบการณ์ของเป๊ปดีกว่า แต่ผมรับประกันได้ว่าเชลซีสู้สนุก แล้ววันนี้ ลิเวอร์พูลอาจจะได้ฉลองแชมป์เพราะเชลซีอาจจะไม่แพ้เออนะประมาณแบบนี้ โอเล่กุน่าโซชาเอาตรงๆคือคือคือผมกำลังจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าคนมันมีของอ่ะ ไม่ไม่ใช่หมายถึงผมนะหมายถึงไอ้คนที่จะทำมันมีของมองแป๊บเดียวก็รู้ จริงๆโซชาเนี่ยมีเป็นหรือเปล่าไม่รู้ดูมาหลายเกมแล้วยังไม่เห็น ดูมาหลายเกมแล้วยังไม่เห็นอะไรที่มัน ที่มันผิดจากที่เคยเห็นน่ะแต่แฟรงค์แลมพาร์ดมีแอบซ่อนอยู่ในแท็กติกของเขาที่มองแล้วมัน คนอื่นไม่มี มีเหมือนกันนะแต่โซชาไม่เห็นไม่เห็นใช้คำว่าไม่เห็นดีกว่า ใช้คำว่าไม่เห็นเลยอืม